ฮ่า มา 350ด่าน มันจะไปยากตรงไหน ก็แค่ด่านโง่ๆ ก็แค่ด่านโง่ๆ โอ้โห จะเดินยังไงเนี่ย ดูก่อน โห เอาก็ดีสิ มา ไปสิ เออ ยกขึ้นไป อ๋อ เออ ไปจ้ะ ขอลองแตะดูสิ นั่นไงว่าแล้ว เหลี่ยม เหลี่ยมเหรอ เหลี่ยมเหรอ มันไปยังไงเนี่ย อ๋อ สไลด์ไป โอ้ย โอ้ย ต้องห้ามแตะดูเลยอ่ะ โห แบบมันแคบมากเลย เฮ้ย จะตายแล้ว ไม่ไหวแล้วเว้ยอุ้ย ขอโทษ เกมคนดีครับ เกมคนดี เกมดี ไอ้บอกไว้แล้วไอ้บอกไว้แล้ว แกขี้โกงอ่ะขี้โกงไหม โกง ไม่โกง โกง บอกว่ามันไม่โกง <coughs> ขนาดโกงไม่ผ่านเลยอ่ะ แล้วจะเอาอะไรไปผ่านฮะเฮ้ย ไอ้ปวดเลย เอาเนี่ยเอาเนี่ย กอดเสากอดกอดกอด กอดเสากอดเสากอดเสาเลยเป็นไง ทำอะไรวะ เออ โอ้โหแต่ละด่านขอแอบดูได้ไหม อ๋อมันเฮ้ย สวัสดีเพื่อนถ้านายมาถึงตรงนี้ได้แสดงว่านายนั้นจะต้องไปได้ ไป เฮ้ย ได้เฉย งั้นค่อยๆไปดีกว่า อย่ารีบอย่าเร่ง โอ้ย ไปจ้ะ ค่อยไปจ้ะ เกมคนดีจ้ะ โอ้ย ทำไมมันลำบากจัง โอ้ โดนนิดเดียวก็ไม่ได้เลยเหรอ อ้ายบ่ไหวแล้วนะ <coughs> เฮ้ย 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 ไปจ้ะ ไม่สนใจครับ ไม่สนใจ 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 ไม่สน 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 ตัด โอเค ได้สักที โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละดี เฮ้ย เฮ้ย ทำยังไง เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ผ่านแล้วกัน ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วทุกคน ได้แล้ว เกาะได้แล้ว เย่ ไป กระโดดไป แขนอย่าโดน อย่าโดนนะตัว ตัวอย่าโดน โอเค อ๋อ ขอบคุณครับผม เออ ปิดทำไมล่ะ เปิด เฮ้ย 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 อ้าว โอ้ย เจ็บ เย้ อะไรอะ กำแพงอะไรเนี่ย เย้ 50 ด่านแล้ว เสื้อใหม่ น้ำแข็ง แบล็คเบอร์รี่ Let it go Let it go Let it go Let it โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ยังไม่ได้ไปเลย โอเค รู้ทริคแล้ว รู้แล้ว รู้วิธีแล้ว ไปอย่างนี้ไง พอมันร่วงไปแล้วก็ค่อยๆ หา เฮ้ย ไม่เอา ไม่ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเลย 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 หยุดทำนิสัยแบบนี้เดี๋ยวนี้ ไอไม่ถูกใจ ไอไม่ถูกใจ ไอเป็นคนอังกฤษ เออ ไอตายอีกแล้ว ทำไมตายบ่อยจัง เกมที่ตายเยอะที่สุด โอ้ย มันติดบั๊กกระเด็น มีบั๊กกระเด็นด้วย มันไปแบบนี้เลยแล้วกัน ไม่ต้องสน ไม่ต้องสน เอ้ย มันจะไปยังไงได้ล่ะเนี่ย เนี่ยดูดิ มันไปเร็วมากเลยอะ ไม่ยอมให้กระโดดเลย อ่ะ เนี่ย ผ่านละ easy โคตรง่ายเลย เขาถอนคำพูด โอ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย ไปจ้ะ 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 ไปหาฟู ไปหาฟู ไป ไป โอ้ย มันมี จึ๊บ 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 หมอกลง อ๋อหอย ต้องมาเดาอีกเลยเนี่ย ชีวิต easy โอ้โหย เออ ทุกคนจะตาบอดกันไหมเนี่ย ผมว่าไม่เหลือแล้วล่ะ ถ้าจะขนาดนี้นะ ตาบอดดีกว่าเหอะ โอเค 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 อะไรอะ ต้องไปเร็วกว่า อุ้ย ไป ไปอะ เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว อ้าว มาถึงเลย ไป สีแสบตามากเลย พี่จ๋า ไม่อยากตาย ช่วยด้วย จะตาย ช่วยพาผมออกไปจากที่นี่ที ผมอยากตาย โอ้ย ไปจ้ะ ไปจ้ะ เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห แสบตาไปหมดเลย จ้ะ ใช้ทิกโกนกันเนี่ย เฮ้ย ตั้งหลักก่อน ตั้งหลัก ตั้งหลัก จิ้มทีหนึ่ง โอเค เฮ้ย มันควรจะเกาะสิ เฮ้ย จ้ะ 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 เย้ ทางนี้ โอเค ทำไมไม่ไปทางนู้น โอ้ย เชื่อก็ได้ โคตรแสบตาเลย ทำไมแบบนี้ คนเล่น คนทำแมปตาปกติ คนเล่นตาบอด ให้ใครเล่นเนี่ย ให้ใครเล่น เกิน เกินไป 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 ไปจ้ะ โดดไหมจ้ะ โดดไม่ขึ้นจ้ะ ไปจ้ะ ไปจ้ะ ไปจ้า ไปจ้า ไปสิจ้า ไปเลย เฮ้ย ชีวิตต้องมาเล่นแมปอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เดินให้มันเร็วๆหน่อย โดดไม่ขึ้น โดดไม่ขึ้น ปุ่มกระโดดมันเป็นอะไร ยี่ ยี่ ไป Let's go Let's go So we have cow in my souls. เฮ้ย ทำไม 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 จะผ่านอยู่แล้ว ทำไมไม่ให้ผ่าน ทำไม ทำไม เกมดีครับ เกมดี เกมดี มีคุณภาพ โอเค ดูปุ่มโดดด้วย เดี๋ยวโดดไม่ขึ้น ในชีวิตจริง เก่ง เก่งขา เก่งกล้า แต่ก็ โอ้โหย ทุกคน แสบตาปะ ตัดไปตอนที่ยังไม่แสบตา ตัดสิ เป็นไงบ้าง ลดแสงให้แล้ว อันนี้คือลดแล้วนะ โคตรแสบตาเลย แสบแสบตา โอ้ย เมื่อไหร่จะผ่าน ด่านยากยาก เร็วๆ รีบๆผ่าน อยาก โอ้ย นั่งก่อน นั่งพักก่อน โอเค พร้อมแล้ว จักแล้ว จักแล้ว จ้า เฮ้ย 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 อ่ะ เออ โอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย เฮ้ย